เรียกมึงเอายังไง กูได้ยินเสียงมึงไม่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยมึงไปเรียก
อันนี้ก็บีบลูกสะใภ้จะออกนอกบ้านเนี่ยขับรถจะชนเลยเนี่ย
ค่ะ
นี่ที่พุ่งมาใช่ไหมครับ
จะจะพุ่งจะชนเลยอันนี้รถของลูกค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาก็ถอยเพื่อไม่อยากมีปัญหานะคะ ประมาณ สองสาม ปีหลังนี่แหละที่คนนี้เขาเข้ามาอยู่เนี่ยตอนแรกก็สงบสุขดีอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งเขาก็เดินมาที่บ้านเขาบอกว่าเสียงสัญญาณโทรศัพท์เข้าไปหาเขาแล้วเสียงเราอะจะอยู่ในโทรศัพท์เขาตลอดเวลาแล้วเขาก็ว่าด่าสารพัดอย่างเขาบอกว่าเราอะก่อกวนเขาเป็นเจ้าแม่หุ้นแฮกโทรศัพท์เขาแล้วก็บอกว่าเสียงเราอะเข้าไปอยู่ในบ้านเขาว่าบ้านเราเสียงดังแต่ที่บ้านไม่มีคนอยู่เลยเพราะว่าเขาไปทำงานกันหมดหลังจากนั้นก็หนักขึ้นเรื่อยๆมาขยะอยู่หน้าบ้านก็มาเททิ้งแล้วก็โยนเข้าบ้าน
ครับ ครับ
ค่ะ
มายืนด่า
ยังมีอะไรอีกบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ขับรถพุ่งจะชนเวลาเราขับรถเข้ามา
จะชน พี่เจี๊ยบเคยขับรถหรือว่าไปปาดเขาอะไรไหมคะ
ไม่เคยค่ะบีบแตรแล้วก็ปาข้ยะเข้ามาในบ้านแล้วก็วันดีคืนดีก็มายืนด่าหน้าบ้าน
โอ เขาอยู่กับใครคะป้า
อยู่กับพี่ชายค่ะ
อยู่กับพี่ชายสองคน แล้วคุยกับป้าเคยไปถามไหมว่าทำไมป้าต้องทำแบบนี้
เขาไม่มีเวลาคุยกับเรามีแต่เขาด่าอย่างเดียว
ป้าเขาอยู่สองคนกับพี่ชายเคยมีลูกหลานมาหาหรือว่ามีเพื่อนมาหาเขาไหม
มีลูกมาหาค่ะ
อ๋อมีลูกค่ะ
อ่า
อาทิตย์ทุกอาทิตย์ลูกเขาจะมา
อ่าเราคุยกับลูกเขาได้ไหมคะ
เข้ามาปุ๊บก็ปิดบ้านเลยหรือไม่เขาก็ออกบ้านทันที
พี่เจี๊ยบแจ้งความ
ที่เก็บหลักฐานได้ประมาณสิบเอ็ดครั้ง
บ้านคุณเบนซ์ก็จะขนาบอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปล้ำบ้านเขาเลย
ก็คืออยู่ในที่ของเราเขตของเราหน้าบ้านของ
แต่อันนี้
ค่ะ
เราครับ
อันนี้แค่มากระทุ้งก่อนครั้ง
อืม
ครั้งแรก ครั้งสุดท้ายนี่ทุบราบเลย
อันเนี้ยครับสิบสองใบครับ
ทุบ
อันนี้ทุบกระถาง
ใช่ครับ
อ่ะ ก็ลูกชายก็ไปแจ้งความทำไม
แต่ว่าเบนซ์กับคุณแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่อง
ไม่
อืม
ทะเลาะกับป้านี่มาก่อนเลย
เคยไม่ไม่ไม่
ครับผมไม่เคยเลยครับ
ไม่
แล้วได้ไปคุยกับเขาไหมได้ถามไหมคะว่า
เคยก็ผมก็เลย
ทำไมเคลี้ยงมา
ก็เคยไปถามแต่เขาก็ไม่ออกมาก็เลยแจ้งทางเทศบาลเทศบาลก็เข้ามาคุยทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือเข้าไปเข้าไปคุยครับ
ค่ะ
เราเราเข้าไปคือทางทางคุณป้าเขาจะไม่ยอมออกมาเจรจากับเราเลย
อืม
เวลาเราไปทุกครั้งคุณป้าก็จะบอกว่าพี่ชายฉันบอกว่าพวกแกเนี่ยเอานกมาปล่อยทำให้เสียงดังพี่ชายฉันนอนไม่ได้
อืม
ล่าสุดคือที่ผมไปคือพวกแกเนี่ยมาขโมยสเต็มเซลล์พี่ชายฉันไป
ของคุณเบนก็แจ้งความเหมือนกัน
ประมาณสี่คดีอะครับก็คือจะเป็นทำลายทุบกระถางเนี่ย
ทำให้เสียทรัพย์
ครับผม
ตำรวจก็ออกหมายเรียก ครั้งแรกป้าไม่มาครั้งสองป้าฉีก
ฉีกหมายเลยเหรอ
ป้าฉีกหมายเรียกของตำรวจจากนี้ไปป้าจะเอายังไงคะ
ก็อยากให้ลูกทางญาติเขาลูกหลานมาดูแลในตรงจุดนี้เราทนกันไม่ไหวแล้วค่ะมันนานมาก
ตั้งเวรตั้งกรรม